สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello English กับผม Earth Day Crazy นะครับ เอาทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันนะฮะ ตามชื่อรายการเลยก็คือ Hello English นั่นก็คือสวัสดีภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับทุกคน เราจะมาเรียนรู้จากภาพยนตร์นะฮะที่เข้าถึงง่าย ดูได้ทุกเพศทุกวัย และก็ยังสนุกอีกด้วยนะฮะ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Minions
Hello, banana.
Minions. Minions have been on this planet far longer than we have. They go by many names. Dave, Carl. Oh, that one is Norbert. He's
Banana.
โอเคครับทุกคน ฉากที่เราจะได้ดูต่อไปนี้นั่นก็คือฉากเปิดตัววายร้ายประจำเรื่องนะครับทุกคน ซึ่งเป็นวายร้ายผู้หญิงนั่นเองนะฮะ งั้นเราไปฟังกันเลยครับว่าเราจะได้คำศัพท์อะไรๆที่น่าสนใจจากฉากนี้ครับผม
Scarlet Overkill, the world's first female supervillain.
โอเค งั้นเรามาดูกันเลยนะฮะเขาพูดว่า Scarlet Overkill the world first female super villain อ่า เป็นไงบ้างฮะ Scarlet Overkill นั่นก็คือชื่อฮะ ชื่อตัวละคร ชื่อ Scarlet Scarlet นั่นก็คือต้องเป็นผู้หญิงถูกแล้วใช่ไหมฮะ Scarlet ทั่วไปก็ต้องเป็นชื่อของผู้หญิง The world first female อ้าว female อ่าทุกคนสงสัย female แปลว่าอะไรล่ะครับพี่เอิร์ธ female นั่นก็คือแทนด้วยเพศนะฮะ female นั่นก็คือผู้หญิง ส่วน male ก็คือผู้ชาย เวลาที่เราไปกรอกพาสปอร์ตหรือเวลาที่เราสมัครงาน หรือเราจะเดินทางไปนู่นมานี่ และมีช่อง male และ female แล้วก็ต้องติ๊กให้ถูกช่องถูกไหมฮะก่อนที่เราจะเดินทางหรือกรอกเอกสารใดๆ ผู้ชายแล้วก็ติ๊กไปที่ male and ผู้หญิงแล้วก็ต้องติ๊กไปที่ female ใช่ไหมฮะ เก่งมากครับทุกคนเราไปต่อกันเลย
Are you ready for Scarlet Overkill?
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับฉากนี้ได้ยินพิธีกรบนเวทีเขาพูดว่าอะไรบ้าง อ่า ง่ายใช่ไหมฉากนี้ก็ต้องพูดว่า Are you ready for Scarlet Overkill ง่ายใช่ไหมฮะ That easy ใช่ไหมครับทุกคน อ่า มันง่ายมาก Are you ready? Are you ready นั่นคือคุณพร้อมแล้วหรือยัง Ready ready คือพร้อม Are you ready คุณพร้อมแล้วหรือยัง for Scarlet Overkill คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะเจอกับ Scarlet Overkill นั่นเองครับทุกคน อย่างเช่นคำว่า Are you ready นะฮะ เราสามารถใช้กับเพื่อน พี่น้องพ่อแม่ก็ได้ฮะ อย่างเช่นเราที่ต้องการที่จะชวนคุณพ่อคุณแม่ออกไปข้างนอกเราก็จะถามคุณพ่อคุณแม่ อ้าว Mom Dad are you ready อย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคน โอเคงั้นไปฉากต่อไปกันเลย
Doesn't it feel so good to be bad?
Scarlet! Scarlet! Scarlet!
อ่าเป็นยังไงบ้างครับทุกคนได้เจอกับสกาเลตแล้วเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมฮะโอ้พี่เอิร์ธก็ตื่นเต้นเหมือนกันสกาเลตเป็นอะไรที่ปังปุริเย่มาก ทั้งสวยทั้งเท่ใช่ไหมฮะทุกคน แต่แต่แต่ฮะก่อนที่สกาเลตจะออกมาได้ยินว่าอะไรกันบ้างฮะ Doesn't it feel so good to be bad อ่าเริ่มยากแล้วประโยคนี้ Doesn't it feel so good to be bad แปลว่า รู้สึกดีบ้างหรือเปล่าที่เป็นคนไม่ดีอ่างงงงอ่าเริ่มงงแล้วเริ่มยากแล้ว Doesn't it feel so good นั่นก็คือ คุณรู้สึกดีบ้างหรือเปล่า To be bad ที่เป็นคนไม่ดี พอรวมกัน อ่ะพอเราเอาประโยคมารวมกันนะ Doesn't it feel so good to be bad คุณรู้สึกดีบ้างหรือเปล่า ที่คุณนะเป็นคนไม่ดี เพราะสกาเลตเป็นวายร้ายใช่ไหมครับทุกคน อ่า เป็นไงฮะ เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมงั้นเรามาดูฉากต่อไปกันเลย
We have big dreams, and we will do anything to make them come true.
อ่า เป็นไงบ้างครับทุกคน ได้ยินสกาเลตพูดแล้วใช่ไหมสกาเลตเป็นไงบ้างฮะ โอ้โห เริ่มพูดปลุกใจนะฮะ ปลุกใจทุกคนที่เข้ามาดูสกาเลตในวันนี้ ปลุกใจเหล่าวายร้ายต่างๆ ที่มาเจอสกาเลตโอเค สกาเลตพูดไงบ้าง สกาเลตพูดว่า we have big dreams and we will do anything to make them come true. We have big dreams สกาเลตพูดปลุกใจนะว่า พวกเรามีฝัน dreams dreams นั่นก็คือฝันนั่นเอง ฝันความฝัน dreams เติม s นั่นคือความฝันที่นับไม่ได้ ความฝันมีเยอะมากเลยที่พวกวายร้ายเราวายร้ายสกาเลตมีนั่นเอง We have big dreams. We have big dreams คือเรามีความฝันเยอะมาก ใหญ่มาก ความฝันของเรามีมากมาย and we will do anything to make them come true พวกเราจะทำทุกอย่างให้ฝันนั้นกลายเป็นจริง อ่ะ เอาสองประโยคมารวมกันนะทุกคน We have big dreams and we will do anything to make them come true พวกเรานั้นต่างมีฝันที่ยิ่งใหญ่ และเราจะทำฝันนั้น ไม่ว่าอะไรก็ตามเราจะทำฝันนั้นให้มันเป็นจริง อ่า เป็นไงบ้างฮะกับ Scarlet เท่ใช่ไหมฮะทุกคน โอเค งั้นไปฉากต่อไปกันเลย
Buckle up, boys. Next stop, England.
อ่า เป็นยังไงบ้างครับทุกคน เป็นฉากที่สกาเลตและเหล่ามินเนี่ยนส์ของเขากำลังจะเดินทางไปที่ไปที่ไหนฮะ England England อ่า ได้ยินแล้วใช่ไหม ประโยคทั้งประโยคนั้นเขาพูดว่า Buckle up boys next stop England รัดเข็มขัดด้วยนะเด็กๆ สถานีต่อไป ประเทศอังกฤษนั่นเอง อ่า buckle up buckle up นั่นคือ รัดเข็มขัดนิรภัย เวลาเราจะไปขึ้นรถหรือขึ้นเครื่องบินเราก็ต้อง buckle up buckle up ก็คือรัดเข็มขัดนิรภัย boys boys เติม s ก็คือ เด็กๆผู้ชายหลายๆคนก็แทนตัวของ Minions นั่นเองฮะ เด็กๆผู้ชายหลายๆคน อ่ะ เด็กผู้ชายทุกคนรัดเข็มขัดด้วยนะ Next stop England next stop สถานีที่จะหยุดต่อไป next stop England England นั่นคือประเทศอังกฤษนั่นเองฮะ Buckle up boys next stop England คาดเข็มขัดด้วยนะเด็กๆ สถานีต่อไปประเทศอังกฤษนั่นเอง อ้าว เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในวันนี้กับเรื่อง Minions สนุกใช่ไหมเห็นไหมพี่เอิร์ธเดย์บอกแล้วว่า การเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะฮะ ถ้าเราเข้าถึงมัน เราสนุกกับมัน เราก็จะเก่งภาษาอังกฤษได้ไม่ยากเลยครับทุกคน สำหรับ อี พี นี้เราก็สนุกมากแล้วใช่ไหมแต่อย่าลืมนะฮะ พี่เอิร์ธขอฝากทุกคนทบทวนภาษาอังกฤษหน่อยนะครับ ที่เราเรียนไปกันในวันนี้ นั่นก็คือขอแค่สี่คำครับ นั่นก็คือ female ที่แปลว่าเพศหญิง male ที่แปลว่าเพศชาย villain ที่แปลว่าวายร้าย ตัวร้าย และ buckle up ที่แปลว่าคาดเข็มขัดนิรภัย อ่า ก็อย่าลืมติดตามกับช่อง Hello English กับพี่ Earth Day Crazy เหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด notification และกด subscribe ให้ช่องของพี่ Earth Day Crazy ด้วยนะฮะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณครับ บ๊ายบาย